ดิน ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อน สวยมากเลย นะครับไทคอน ลายแบบ กระจายนะ ลายสวยมากเลย นะครับมี เอฟ ซี นะครับหรือว่าพี่ๆเพื่อนนะครับทักถามเข้ามานะครับว่า หนุ่มเกษตรเอามูลวัว ใส่ปรุงดินน่ะนะครับ ไม้ มันมีผลต่อไม้ด่างหรือเปล่านะครับผม ก็ เห็นทักกันมานะครับหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะครับผมว่ามันมีผลกระทบต่อไม้ด่างไหมนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปดูนะครับ หนุ่มเกษตรปรุงดิน เราใช้ นะครับปุ๋ยหมักธรรมชาตินะครับพวกไม้ไม้แห้งพวกอะไรที่สำเร็จรูปนะนะครับที่ว่าสั่งจากโรงงานนะครับสั่งจากโรงงานภายในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยนะครับผมพวกปุ๋ย อะไรนะกรีนอะไรเนี่ยนะครับผมพวกเกี่ยวกับ ใบไม้ นะครับที่เขาทำมาด้วย ส่วนผสมหลายๆอย่างนะครับผมเกี่ยวกับปุ๋ยหมักธรรมชาติพวกใบไม้แห้งพวกอะไรนะครับมูดมูล เอ่อพวกเศษ อะไรต่างๆเกี่ยวกับธรรมชาตินะนะครับพวกดินพวกอะไรนะครับผสมคลุกเคล้ากันไปก็เอามา สั่งเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับผม แล้วก็จะมีมูลวัว มูลวัวก็จะเป็นมูลวัวที่เรา ซื้อแบบสำเร็จรูปนะครับที่ซื้อมาจากโรงงาน แล้วก็จะมีฟาร์มวัวอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ เถ้าแก่เขาก็สั่งมาสั่งมาแล้วหนุ่มเกษตรก็มานำมา เอามาตากแห้งเอามาผึ่งแดดผึ่งอะไรเรียบร้อยนะครับผมสักวันหนึ่ง แล้วก็มา ผสมประสานไปด้วยพิษมอส เพื่อลดความเค็ม นะครับเพื่อ ลดอัตรา ความเค็มลง แล้วก็จะมาใส่ ปรุงดินอีกครั้งหนึ่ง เวลาเราผสมดินปลูกอย่างเงี้ยนะครับผมดินปลูกไม้ชนิดต่างๆอย่างเงี้ยบุษราคำเสน่ห์จันทร์ ประกายดาว นะครับผม ก็เอามา ปรุงดินก็มาปลูก รู้สึกว่าได้ผลดีมากแล้วก็ไม้นะครับผมมีความด่างเหมือนเดิมสวยงามเหมือนเดิม นะครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปดูบุษราคำที่หนุ่มเกษตรได้ปรุงใส่ไม่ว่าจะเป็นอะโลกาเซียดู นะครับเศรษฐีวินสันด่าง หรือจะเป็นพวกอะไรนะ อะคูมินาต้าหรืออะโบมอเตล่าหรือแอนเดนซูนี่ชนิดต่างๆนะครับผมหนุ่มเกษตรภูปีกนกด่างอย่างเงี้ย หรือจะเป็นแอนทูเรียมนะครับพวก หน้าวัวตระกูลหน้าวัวฟิโลนะครับ เราใช้เราใช้มูลวัว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกไม้ด่างไม้อะไรไม่เกี่ยวกันพี่ๆเพื่อนนะครับไม่มีผลนะ แล้วหนุ่มเกษตรทำไมถึงกล้าการันตีเพราะว่าเราใช้กันเป็นประจำเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับ เราใช้กันเป็นประจำ นะครับไปดูบุษราคำดีกว่าเอ้ยตัวนี้สวยมากเลย จันประกายดาวนะพี่พินเพื่อนนะครับมีโอกาสก็เก็บ ไม้ เหล่านี้นะครับไม้ตระกูลนี้นะครับน่าเก็บ เสน่ห์จันทร์บุษราคำอย่างเงี้ยน่าเก็บมากแล้วโอ้โหดูดิ ดูลายนะครับผมลายแบบเทพๆเลยนะจับๆเลย ติดชมพูมาเลยนะครับตอนนี้นะครับหนุ่มเศษยกยอดไปแล้ว ไม่รู้ว่ายอดแม่เขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้หรือหรือว่าจะเป็นยอดนี้ก็ไม่รู้ ถ้าจะเป็นยอดนี้นะครับเพราะมันคล้ายกัน ดูสวยมากเลย สวยมาก ส่วนไทคอน ตอนนี้เราใช้ดินปลูกนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็น ใส่พิษมอสประมาณ นิดๆหน่อยๆนะนะเราจะเน้นพวกหินภูเขาไฟแล้วก็เวอร์มิคูไลท์ นะครับแล้วก็เพอร์ไลท์ แล้วก็นี่แหละประมาณนี้แหละเปลือกเอ่อเปลือกสนนะครับทำให้โปร่งที่สุดแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ แล้วก็ พวกนี้ถ้าเราไม่มีถาด ที่ว่าใส่น้ำรองถาดใส่น้ำรองน้ำนะมันจะดีกว่านะครับช่วงนี้อากาศร้อนลุงเสียก็ใช้ ถาดรองน้ำนะครับผม วางรองลงไป เพื่อที่จะมีความชุ่มชื้นสม่ำเสมอไม้มันจะได้สดชื่นโตไว นะครับ สดชื่นโตไว ตรงนี้ก็จะเป็นบุษราคำ มี เท่าไหร่อ่ะ มีสองต้นสามต้นนะครับบุษราคำที่ ตัดยกยอดแล้วก็ได้หน่อตามานะครับเนี่ยตอนนี้เป็นใบแล้ว ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวขึ้นดูแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าสวยแล้วนะ นะครับแต่สียังไม่แต่สียังไม่ชัดเจน นะครับบุษราคำหนุ่มเกษตรนะครับ ที่สวนก็คือคุณภาพนะพี่พี่เพื่อน นะครับจากแม่แบบ ส้มออกออกออกสีส้มชมพู นะครับก็มีอันนี้จะเป็นประกายดาว พี่พี่เพื่อนนะครับ ไม้ไม่โต นะครับบุษราคำโตช้าหนุ่มเกษตรนะครับบอกที่ดีๆนะครับเคล็ดลับดีๆก็คือทำแบบนี้นะ มีกล่องมีกล่อง พลาสติกอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็วัสดุวัสดุที่ที่หนุ่มเกษตรใช้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูอย่าล้มนะเดี๋ยวงานเข้าอีก เนี่ยเห็นไหม ก็คือ ตัวนี้หนุ่มเกษตรจะไม่ได้ไปผ่าตาผ่าอะไรนะครับผมตัดท่อนพันธุ์มาเลย แล้วมาวาง นะครับเดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาเอง ถ้าตัดชิ้นตาเล็กจนเกินไปไม้มันก็โตช้านะครับอัตราการ โตมันมันมันช้ามากนะครับพี่พี่เพื่อน เราตัดท่อนพันธุ์มาหรือว่าตัดยกยอดมานะครับ ก็รอให้หน่อตาหน่ออะไรเขาแทงขึ้นธรรมชาติของเขาเอง มันจะโตไวแต่ถ้าในลักษณะที่ว่าว่าเราตัดท่อนมาแล้ว หรือเราไปซื้อเนื้อเยื่อมานะครับไปซื้อเนื้อเยื่อมา เรามีวิธีทำให้ไม้โต ต้องทำแบบหนุ่มเกษตรนะอย่าเพิ่งไปใช้ดินปลูกอย่าเพิ่งไปใช้ดินปลูกแบบแบบแบบมีมะพร้าวสับใบก้ามปู พวกเอ่ออะไรนะครับผมอย่าไปใช้วัสดุปลูกชำ อย่าไปใช้ดินปลูกพูดง่ายๆ เรามาหันหน้ามาใช้ตรงนี้ก่อน คือมีอะไรบ้างโตไวมากเห็นไหม นะครับโตไวมากเลยแป๊บเดียวได้ขายแป๊บเดียวได้จำหน่ายนะพี่ๆเพื่อน เสน่ห์จันทร์บุษราคำหนุ่มเกษตรตอนนี้นะครับทำแทบไม่ทันเลยโตไว โตไวนะครับ เนี่ยสองสัปดาห์ หรือสามสัปดาห์นะครับก็ได้แล้วนะครับได้แล้วสามารถเอาไปตัดจำหน่ายได้เลยแล้วระบบรากก็เดินดี จะให้ดู มันเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ นะครับประมาณสักสองสัปดาห์ มันจะได้เนาะ เนี่ยเป็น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 ท่อนประมาณนี้พี่ๆเพื่อน เราเราอย่าเพิ่งไปสับอย่าเพิ่งไปหั่นให้มันเป็นชิ้นไม่ชิ้นเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไม้มันจะโตช้า ถ้าเราหั่นในลักษณะแบบนี้เราเอาต้น เราคัดได้นะครับพี่ๆเพื่อนคัดเลยอ่าอันนี้รากมาดีแล้วอย่างเงี้ยเราก็หั่นเลย หั่นก็เอามีดปาดหั่นอย่างเงี้ยหั่น ให้ติดระบบรากดีๆไปด้วยเวลาจำหน่าย ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยรอแป๊บหนึ่ง เนี่ยเราก็ได้แล้ว พอเวลาเราหั่นพวกนี้ออกแล้วพี่ๆเพื่อน ถ้าเขามีตาอีกนะครับเขาก็จะขึ้นเพราะว่าเราตัดพวกนี้แล้วพวกนี้ อ่า แยกออกจากพวกนี้พวกนี้ก็คือก็คือถ้าเราไม่ตัดแยกก็คือตาพวกนี้มันจะขึ้นช้าเพราะว่าพวกนี้มันดูดน้ำเลี้ยงพวกที่มีมาอยู่ดูดน้ำเลี้ยงนะครับผมดังนั้นก็ เอ่อ บอกนะครับที่เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างซื้อเนื้อเยื่อมาอย่างนี้นะครับผมก็ ทำยังไงก็ได้นะครับทำให้มัน โตไว มีอะไรบ้างอ่ะมีสเฟกนมอสเพอร์ไลท์ แล้วก็เม็ดหินภูเขาไฟอย่าเพิ่งไปใส่เวท พวก ปุ๋ยวิตามินอะไรอย่าเพิ่งนะครับผมเดี๋ยวมันเค็มจนเกินไปเดี๋ยวไม้มันจะ เสียได้นะครับ อุ้ย สวยนะครับสียังไม่ออกนะ ต้นยังเล็กนะครับผม ต้นยังเล็กก็เอาอีกสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วหนุ่มเสกก็จะหั่นถ้าหั่นในถ้าหั่นแบบนี้ มันก็ ถือว่าผ่านแล้วนะครับถือว่าได้แล้วแต่ว่าเราขอเก็บไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์เพื่อสร้างความมั่นใจ ให้ไม้มันแข็งแรงให้ระบบราก เต็มร้อยก่อนนะครับประมาณนี้ นี่แหละจะทำให้ไม้มันโตไว หลัง นอกนั้นก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาทิ้งไว้เลย ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย แสงแดดยังไงแสงแดดนะครับ แสงสว่างสาดส่องเข้าถึง นะครับแต่ว่าอย่าให้โดนแดดแบบ แบบ เยอะมากๆก็ไม่ได้นะครับผมแสงประมาณเท่าไหร่อ่ะ แสงแสงสว่างนะครับผมพี่ๆเพื่อนไม่ต้องโดนแดดโดยตรง แสงสว่างสอดส่องก็ถึงก็พอ เพราะว่าเมืองไทยเราอากาศนะครับร้อนมากก็อันตราย ตอนนี้เกาหลีเกาหลีก็กำลังร้อน คลิปนี้ยาวๆหน่อย <coughs> เอาส่วน ทำไมอ่ะ เอาอะไร ฮะ ไข่เหรอ เดี๋ยวไปดูไปดูไฟเด็กด่าง น้องน้องแหม่มแยกไฟเด็กด่างเหลือง
ดูให้แม่ให้ลูกดีมากเลยดูดิ
แม่นี้แม่นี้ไม่ด่างนะ
ดูดิ
แม่นี้ด่างด่างแค่นิดเดียวนี่ด่างแค่เส้นใบนี้
แต่ดูลูกสิ
ใบนี้ไม่ด่างใบนี้ไม่ด่างสรุปว่าไม่ด่างสามใบ มีห้าใบไม่ด่างสองเอ้ยไม่ด่างสามด่างสองด่างแบบ เนี่ยประมาณนี้นะครับผมแต่เวลาให้ลูกโอ้โหให้ลูกสวยมากอันนี้ไฟเด็กด่างเหลืองนะครับมีไข่ด้วยนะมีไข่ด้วยนะ
ดูลูกเขาดิ ไข่ไข่หกใบหกฟอง
ไข่ไม่น่าพลาดนะเพราะว่าเขาให้ลูกมาด่างทั้งนั้นเลยพี่เพื่อน
นี่ไงดูลูกเขาสิ
มี ลูกค้าหลายคนทักถามเข้ามาตกลงกันอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็เงียบไม่เป็นไรพี่พี่เพื่อนหนุ่มเกษตรไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับท่านไหนอยากได้ก็เอาไป ท่านไหนอยากซื้อก็ซื้อไปนะครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เหมาเอง
น้ำแหม่มเมาใช่ไหม
อืม
เอาไปเก็บไว้เลี้ยงที่บ้าน
ใช่มันสวยมากเลยดูลูกดิดูดิ แล้วไข่ดูดิหกฟอง
ไข่มีหกฟอง
ไข่หกฟอง
โอ้โหใบเบ้อเร่อเลยว่ะ
ลูกใหญ่ด้วย
สมบูรณ์มากนะครับ ให้ลูกดีมากนะครับให้ลูกด่างสามเลย แล้วไม่ด่างต้นเดียว
ไม่ด่างต้นเดียว
ไม่ด่างต้นเดียว
นี่ต้นเดียว
เฮ้ยไม่แน่นะอาจจะ
ก็อาจจะด่างก็ได้มันก็มีนิดๆอืม
เนี่ยมันเป็น มันเป็นละอองแล้วเนี่ยเป็นละอองขึ้นมานะครับผม ไฟเด็กหนุ่มเกษตรนะนะครับมันไม่ใช่ว่าจะด่างนิ่งทุกใบนะมันจะสลับกันด่างนะครับ ต้นแม่พันธุ์
เอาแม่เหมาอย่างนี้อ่ะสามต้น
ชุดนี้ก็จะเป็นเนื้อเยื่อหมดนะพี่วินเพื่อน
เหมา
นะต้นแม่เขาเป็นเนื้อเยื่อ เหมาใช่ไหม
เหมา
ที่จริงแล้วนะนะครับราคาไม่ไม่แพงนะราคาอยู่ที่ นะครับถ้าต้นนี้ประมาณเท่าไหร่
ปิดการขายค่ะ
สี่พัน สี่พันห้าใช่ไหมสี่พันห้าห้าพันสี่พันห้าห้าพันรวมส่งอยู่ประมาณนี้นะครับ
<laughs> อืม
รวมส่งจากเกาหลีไปไทยนะ
ปิด ปิดการขายแล้วแม่เหมาหมด
ต้นเล็กๆ
<laughs>
อือน้องแหม่มเหมาหมดเหรอแล้ว พี่ๆเพื่อนเขาจะแบ่งกันยังไง อืม ต้นนี้ไม่ด่างก็น่าลุ้น เนี่ยไข่นะครับพี่ๆเพื่อน
ดูดิดูฟองไข่ดิ
ไม่ได้นะเอาเก็บไว้เก็บไว้ล้างให้สะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะชำไปไปชำ
ใบใหญ่มากเลย
รอลุ้นอีก ไม่ได้ลุ้นแล้วแหละเสื้อชุดนี้ถือว่าดี คลิปนี้ยาวๆหน่อยแล้วก็ อืมพาราไดพาราไดด่าง อืม เอ่อ เนี่ยประมาณนี้นะครับถ้า เอ่อพวก ไม้ที่ ลงเศษนะครับใช้ดินปลูกนะประมาณนี้ อืมประมาณนี้อันนี้จินนี่ตัวออกมินมิน ขาดรองน้ำช่วงนี้อากาศร้อนนะครับไปเจอพัดลมด้วยพัดลมที่สวนมันแรงนะครับผม ใช้ดิน อันนี้มาเมอิด่างนะครับผมสวยมาก ตอนนี้ลูกค้าก็ยังคึกคักเหมือนเดิมสาวๆสวยๆ เดี๋ยวพาไปดูบุษราคัม แม่นี้นะครับแม่แม่แม่พันธุ์หลักเลยนะหนุ่มเกษตรไม่เคยมีแม่พันธุ์หลายๆตัวนะมีแค่แม่พันธุ์นะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับที่หนุ่มเกษตรทำก็คือมีแม่นี้นะครับ หลังจากนั้นหนุ่มเกษตรจำได้ว่าสองปีที่แล้วนะครับผมปีกว่าๆนะปีกว่าๆหรือสองตอนต้องย้อนดูคลิปคลิปนะครับหนุ่มเกษตร เอาต้นแม่นี้ไปแยกนะครับแยกหนอก็ได้เป็นสองสองแม่ แล้วทีนี้หน่อนั้นก็ต้นใหญ่เราก็เลยมา ผ่าตาหั่นชิ้นชิ้นชิ้นหั่นชิ้นตานะครับ ก็ได้สร้างจำนวนหลายหลายต้นก็คือจากแม่นี้หมดเลย เราจำหน่ายไปที่ไทยท่านไหนที่ได้ไปเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับบุษราคำหนุ่มเกษตรก็คือสวยมาก ดูนะครับเราต้องหาแม่แม่แบบนี้นะพี่เพื่อนตอนนี้อากาศก็ไม่แตกต่างกัน แล้วทำไมถึงสวยแล้วไม่แล้วมูลวัวนี่ เนี่ยหนุ่มเกษตรใช้มูลวัวนะครับผม นี่ดูดินปลูกก็ไม่มีอะไรมากนะนะครับเราใช้นะครับมีมูลวัว นะครับใบก้ามปูก็ไม่มีนะครับมะพร้าวสับเพอร์ไลท์ นะครับมูลวัวแล้วก็ปุ๋ยหมักธรรมชาติ มีแค่นี้นะพี่ๆเพื่อนนะครับไม้ก็สวยงามแล้ว ดูใบเล็กๆนะครับดูใบเล็กๆคือคือ คือออกชมพูหมดเลยโอ้ยสาวๆ เนี่ยนะครับชาวเกาหลีนะครับดูราคาดินะครับยี่สิบห้าล้านวอน อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ได้ไม่ได้สร้างกระแสไม่ได้ปั่นกระแสนะก็คือ ที่เกาหลีใต้นะครับไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายาก นะพี่ๆเพื่อนหนุ่มเกษตร เอ่อเข้าไปอัปเดตหรือไปอัปเดตมาให้ดูแล้วนะครับที่สวนต่างๆไม่มีเลยไม้ไม้ดีๆไม่มีเลยนะครับผม ก็ก็ถือว่าที่สวนเรานะครับไม้แรมากเลยถือว่าถือว่าไม้ถือว่าใช้ได้นะครับ ดูดินปลูกหนุ่มเกษตร นะครับ ดินปลูกมีแค่นี้เอง เริ่มแรกเลยมันไม่โตขนาดนี้นะครับเนี่ยปลูกได้เดือนเดือนกว่านะครับตัวควีน ตัวนี้ออกหน้าดีแล้วนะครับผมตอนนี้นะหนุ่มเกษตรก็กำลังที่จะเก็บนะครับไอ้พวกแอนทูเรียมนี่น่าเก็บมาก เพราะว่าต่างประเทศนะครับเขาให้ความสนใจเกี่ยวกับแอนทูเรียมมาก นะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็จะมีเน็กไทด่าง เน็กไทเน็กไทตัวธรรมดานะครับผมก็กระถางแล้วเท่าไหร่อ่ะ เอ่อสี่หมื่นห้าพันแล้วนะครับผมประมาณ เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ก็ขายดี นะครับ สั่งมาเท่าไหร่อ่ะสองร้อยต้นนะครับหมดแล้ว ดูราคานะครับ อืมประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้ แอนโทเรียมตัวนี้นะครับน่าเก็บมาก เห็นไหม อ่ะคลิปนี้ยาวแล้วนะครับผมเดี๋ยวหนุ่มเกษตรก็จะพักไว้ก่อน นี่แหละที่ว่า หนุ่มเกษตรใช้มูลวัวนะครับปรุงดินปลูกผสม อ่าผสมดินปลูกนะครับปลูกไม้ด่างเนี่ยมันมีผลกระทบต่อไม้ด่างมันไม่มีพี่ๆเพื่อนก็ดูดินะครับ อยู่มันอยู่ที่สายพันธุ์มากกว่าพี่ๆเพื่อนอยู่ที่สายพันธุ์ สายพันธุ์เราดี นะครับเราเลี้ยงถูกวิธี ไม้เราก็สวยงามนะครับหนุ่มเกษตรเลี้ยงแดดนะครับเลี้ยงแดดห้าสิบห้าไม่เกินหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกินหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ เนี่ยหนุ่มเกษตรให้คำตอบแล้วนะนะครับผมที่เราปรุงดินนะครับก็ประมาณนี้ ประมาณนี้อันนี้เปลือกสนมีชุดชุดใหม่ๆมาก็จะมีเพิ่มด้วยเปลือกสน ปุ๋ยหมักธรรมชาติมูลวัว นะครับแล้วก็มะพร้าวสับ หินภูเขาไฟ ปุ๋ยออสโมโคสนะก็ใส่แค่นี้เอง ก็สวยงามนะครับก็ตามนี้แหละ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้ดู นะครับ ให้คำตอบพี่ๆเพื่อนนะครับที่ว่า ใช้มูลวัวแล้วมันมันมีผลกระทบต่อไม้ด่างไหมก็สรุปว่าก็คือไม่มีผลกระทบอะไรนะครับแต่ต้องมีส่วนผสม นะครับ อย่าให้ความเค็มมันเค็มมากนะครับเราผสมกับพิษมอสเอาไปตากแดดให้ดีๆก่อน แล้วก็เอาไปผสมกับพิษมอสนะครับผมถึงจะ เอ่อ ถึงจะไม่เค็มมากถ้าเค็มมากเกินไปมันก็จะไม่ดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กราบลาพี่ๆเพื่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เพจนะครับเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับ Facebook รัฐศาสตร์เครือเนตรนะครับผม เข้าไปติดตามนะครับให้กำลังใจหนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมจะได้ดู ด้วยความเพลิดเพลินนะนะครับดูเป็นความบันเทิงนะครับผมสวัสดีครับ